สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมช่อง พี เอ็ม ทู อาร์ อาร์ Racing กันอยู่เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนแกนล้อหลังนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยนะ ซึ่งแกนล้อหลังเนี่ยคือตอนแต่ก่อนตอนรอบที่แล้วอ่ะผมไปเปลี่ยนยางในคือยางมันรั่วตอนส่งออเดอร์แต่เนี้ย ช่างมันไข่จนหวานอ่ะ <laughs> มันก็เลยซวย ทีนี้ผมก็เลยแบบเออต้องซื้อแกนล้อหลังใหม่ แล้วก็เลยเออเปลี่ยนผ้าเบรกก็พอดีผ้าเบรกหมดพอดีก็ถือว่าเปลี่ยนยกชุดก็เลยมานั่ง service เองทำเองนะฮะ ก็เปลี่ยน เอ่อผ้าเบรกหลัง แล้วก็ เปลี่ยนแกนล้อหลังนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็น โมโตเอ่อโมโดลิกเอ้ยลิกลิก MOTOREX นะครับผม Cross Power นะครับ ก็เป็นน้ำมันเครื่องจากนิวซีแลนด์นะครับ ผมก็เอามาลอง test ดูลองมาใช้ดูนะครับผม ก็ ราคาไม่แพงครับ สามร้อยยี่สิบ บาท ก็ผมก็ลองมา test ตัว base oil กลางๆ ล่างๆก่อนนะ แล้วค่อยไป test base oil สูงๆ ราคาเกือบเท่า สามร้อย วี อ่ะ ผมเลยอยากมาลอง test ดูกับเวฟดูว่า เอ้ย มันใช้งานได้ดีไหม ถ้าเกิดมันตอบโจทย์อ่ะ เดี๋ยวผมจะค่อยแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ กับเจ้า MOTOREX นะครับผม Cross Power นะครับผม ก็ลองไปใช้ดูนะ ผมออกเสียงอาจจะแบบผิดๆสำเนียงนิดนึงนะ ผมไม่ได้เก่ง speak English เท่าไหร่ ก็ ก็ลองไปลองไปใช้ดูครับ เผื่อถ้าเกิดใครสนใจนะ ก็นี่ก็เพิ่งจะเปลี่ยนเสร็จนะฮะ ก็เปลี่ยนทั้งผ้าเบรกหน้าหลังเลย หน้าเนี่ยปวดหัวเหมือนกันนะ ใช้เวลาเปลี่ยนนานมากกว่าจะเสร็จนะ เพราะว่ามันมันเบรกมันติด เบรกมันเก่าแล้ว อันนี้ก็ผมซูมเนี่ยคือยางเพิ่งเปลี่ยนเหมือนกัน พอดีผมก็ไม่ได้ถ่ายเพิ่มเติม เพราะว่ายางใช้เติมตัวเดิมครับ ผมชอบตัวนี้ ไอใช้มิชลินเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเพิ่งจะ service เบรกหน้าเนี่ยก็ติดนิดนึง น่าจะเริ่มเริ่มเริ่มไม่ไหวละ ปั๊มหน้าเริ่มจะ ติดขัดละ แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยนจานเบรกอีกทีหนึ่ง ก็ไล่ service ที่นี่ที่หน่อยครับ รถมันก็เริ่มเก่าละ ก็ผมมาไอ้นี่ดีกว่า มาเพิ่มมาเพิ่มเติมเรื่องน้ำมันเครื่องนะ ก็เผื่อใครจะสนใจนะครับ ตัวนี้นะผมเพิ่งจะลองสั่งมาใช้ดู เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช้ดียังไง เดี๋ยวผมมาหลังไมค์หรือว่ามารีวิวเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับผม ผมนี่ก็มาแค่มาให้ดูว่า service เป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าเวฟ service ไม่แพงครับ เวฟเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาถูกมาก แกนล้อหลังเนี่ยร้อยกว่าบาทเอง แล้วก็ผ้าเบรกเนี่ยร้อยกว่าบาท ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม นะ ลองลองดูนะครับผมกับน้ำมันเครื่อง MOTOREX Cross Power ช่อง พี เอ็ม ทู อาร์ อาร์ Racing นะครับ วันนี้ก็ เอ่อ จะมาพูดถึงเรื่อง อ่า ที่ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ กับ เอ่อ ผ้าเบรกหน้าหลังอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเสียเวลากับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านิดนึง เพราะหน้าผมจานมันไปแล้วล่ะ จาน จานหน้ามันเริ่มกินเหลือแต่ขอบแล้ว ก็เลยเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ ก็มีเสียเวลานิดนึงตามภาพเลยเนาะ ผมก็ได้ลงไป คือไม่ได้ถ่ายวิดีโอเยอะ เพราะว่า เออมันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีแบบบางช่วงบางตอนที่แบบผมถือไม่ได้ มือเลอะมือดำอ่ะ คือมือมันดำมากเลอะมากอย่างเงี้ย เรารื้อทำเองเนาะ แบบอันไหนที่เราซ่อมเองได้ก็ซ่อมๆไปอะไรเงี้ย รถใช้งาน นะจ๊ะ ก็เลยแบบว่า เออ มัน มันก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะ ผมก็ใช้น้องถ่ายนิดๆหน่อยๆ ถ่ายเทน้ำมันเครื่องไปอะไรเงี้ย ผมใช้ตอนนี้ก็ใช้เป็นตัว เอ่อ MOTOREX นะครับผม ใช่ปะ อ่านถูกปะวะ ก็เป็นน้ำมันเครื่องของแบรนด์ที่สนับสนุนให้กับทีม เค ที เอ็ม นะ ก็พอดีรุ่นน้องมันแนะนำมา ผมก็เลยลองมาใช้ดู ก็ผลปรากฏว่ามันก็ดีอ่ะ คือกรุ๊ป ผมไม่รู้ว่ากรุ๊ปไหนนะ เป็นสังเคราะห์ร้อยด้วย ผมว่าไม่แน่ใจว่า สามสี่หรือเปล่านะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นกรุ๊ปสามบวกกรุ๊ปสี่อะไรเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้ ตอนนั้นเมื่อกี้นี้ก็ถึงเอ่อกรุ๊ปสามบวกกรุ๊ปสี่เนาะ ก็น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดู spec sheet ก่อน ผมไม่แน่ใจ ขอโทษดี ขอโทษดี ก็ ไอตัวเนี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะ MOTOREX อ่ะ ก็ลองลองไปใช้ดู ออกเสียงผิดหรือถูก เอ้ยผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แล้วก็ เออไอ้นี่ ไอ้ที่ผมเปลี่ยนแกนใช่ไหม ที่คุณเห็นอยู่ในภาพอ่ะ คือเห็นในคลิปที่ผมอธิบาย คือเปลี่ยนแกนอ่ะ คือประเด็นคืออย่างนี้ มันเรื่องมันเกิดขึ้นที่ร้านซ่อมร้านหนึ่งนะ ผมขอไม่เอ่ยดีกว่าว่าชื่อร้านมันไม่มีชื่อหรอกเป็นร้านซ่อมข้างทางนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยประเด็นว่า เขาซ่อมไปท่าไหนไม่รู้ เอ่อทำให้แกนผมอะเปลี่ยนเกลียวเว้ย อยู่ดีคือแกนแม่งปีนเกลียวเฉยเลย เกลียวแม่งเรียบร้อยเลยอะคือแล้วจังหวะที่ผมต้องไปส่ง งานพอดีอะ จังหวะที่ผมไปส่งงานพอดี เดี๋ยวนี้มาคือมันก็เร่งด่วนนะเขาก็เช็คคือยางมันสึกรั่วเว้ยอยู่ดียางรั่วเฉยเลย แล้วผมก็ขับหาร้านเลยตะเวนหาร้านนิดนึง พยายามขับช้าๆอย่างเงี้ย ผมไม่อยากบ่นเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวอ่า ช่างโยผมเคยเล่าเคยพูดให้ฟังว่ายางที่มันกัดยางในก็เพราะว่าหนึ่งเราบดยางด้วยนะครับข้อข้อข้อนี้ก็ต้องควรระวังนะ เรื่องของการขับขี่ว่าอย่าบดยางเยอะถ้าเกิดยางยังใหม่อยู่เงี้ยก็ควร หาร้านเปลี่ยนใกล้ๆซะอะไรเงี้ยเออ นี่แหละเพราะว่าบดยางปุ๊บมันมันกัดยางในเลยนะตัวยางไม่ได้กัดหรอกมันกัดเพราะว่าหนึ่งยางมันมันน่าจะแบบไปขบกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น เออคราวนี้เพราะว่าช่างเขาแนะนำมาว่าอย่าอย่าไปแบบเอออย่าไปบดยางมันเยอะเนี่ยเสียดายยางนะ แล้วก็เออพอมันพอมันรื้อใช่ไหม ก็แนวร้านซ่อมรถแบบแนววัยรุ่นน่ะแหละเออแบบแนววัยรุ่น ดื่มน้ำกระทงกระท่อมอะไรเงี้ยว่าไป แล้วทีนี้ก็ไม่รู้ว่าขันอีท่าไหนวะผมก็ยังงงว่าเอ๊ะเราขันรอบที่แล้วไม่เปลี่ยนเกลียวนี่หว่าเกลียวก็ใช้ได้ปกติเนาะเกลียวก็ไม่รูดเนาะอยู่ดีก็รูดเฉยเลยทีนี้บรรลัยแล้วเนี่ยงานช่างแล้วทีนี้ก็ก็ต้องแบบไขฝืนๆไปก่อนอะฝืนแบบ ไขฝืนเกลียวไปจนแบบไขแน่นได้อะเออถึงจะแบบโอ้โหแม่งไขยังไงของแม่งวะ สงสัยกินน้ำท่อมไม่นี่เยอะเกินไปอะเมาน้ำท่อมมาวะเนี่ย งงเลยโก อะไร ก็เลยทีนี้ ก็เลยต้องอ่าผมก็เลยต้องไปซื้อ ไอ้แกนใหม่ซื้อแกนใหม่กับตัวน็อตใหม่อย่างเงี้ยก็เบ็ดเสร็จก็เสียแค่ประมาณ ร้อยสิบเจ็ดบาทประมาณเนี้ยเออแม่งแกนแม่งถูกดีว่ะไม่แพงด้วย แล้วก็ที่จริงผมควรเปลี่ยนจานแล้วก็ปั๊มปั๊มอะปั๊มเบรกอะคือแม่งแบบไอ้ที่แม่งบีบยากมากแบบดันดันลูกสูบอะกลับคืนไปแม่งยากมากกว่าจะทำอะคือต้องทำกันสองคนอะเออแบบโอ้โห ปกติร้านช่างเขาดันแป๊บเดียวเราแม่งดันโอ้โหดันแทบเป็นแทบตายเฮ้ยมันดันกว่าจะลูกสูบแม่งจะกลับไปจุดเดิมได้เงี้ย เจ้ย เหนื่อยอะรอซะเหนื่อยเลยวันนั้นอะ เออรอซะเหนื่อยเลย นั่นแหละ พอมาทำเองรู้ซึ้งเลยว่าคือรู้ซึ้งเลยว่ามันคุ้มกับค่าแรงช่างดีก็ดีช่างแบบ ช่างห่วยก็ห่วยเงี้ยมันก็มีบ้างเล็กน้อยนะผสมปนเปไป โอ้ทีนี้เอาคันใหญ่ไปก่อนนึกว่ามีด่านตอนแรกผมนึกว่ามีด่านเนี่ย ว่าจะเอาคันใหญ่ไปรถเล่นซะหน่อย เออสวยไม่ใช่แล้ว โอ้โหปวดหัว หัวหานอนเฉยเลย โดยรวมตอนนี้ผม service ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เบรกอ่าหลังจากที่ผมไขเสร็จผมลืมย้ำเบรกเว้ย พอลืมย้ำเบรกมันก็ซวยเลยเนี้ย ลืมย้ำเบรกมันก็เลยแบบเอาแล้วไงเบรกติดเว้ยทีนี้ต้องมาไขทำใหม่เฮ้ยเอ้ย ก่อนขันเบรกเข้าไปนะครับ แบบเบรกหลังเนี้ยเราควรย้ำเบรกก่อนนะไอ้ดัมเบรกอ่ะมันต้องควรย้ำก่อน เวลาตอนที่จะไขให้มันแน่นนะไขไอ้ตไอ้ไอ้ตรงแกนนะ แกนแกนล้ออ่ะให้แน่นอ่ะ ก็ควรย้ำเบรกไว้ก่อน เพื่อให้มันแบบเขาเรียกว่าเบรกไม่ติดอ่ะ บางทีเราเบรกไปอยู่ที่ติดเงี้ยฝืดเงี้ยเฮ้ยทางร้านไม่ค่อยย้ำเบรกให้ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะ